สวัสดีครับ นะฮะวันนี้เคส2นะฮะ ก็ถือว่าดูภาพรวมนะฮะเกี่ยวกับการเก็บ ผลผลิตของพริกเหลืองอินโดในโครงการส่งเสริมนะฮะปลูกพริกเหลืองอินโดแปรรูปและส่งออกของน้าชัยนะฮะ ดูนะฮะว่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะ packing แบบไหนอะไรยังไงนะฮะคัดกรองแบบไหนเอาใบออกเม็ดเสียไปอย่างไรนะฮะเราก็จะดูตรงจุดนี้ นะฮะเราก็ไม่ต้องสร้างโกดังที่ใหญ่โตนะฮะ เราก็เอากันแบบง่ายๆและแบบบ้านๆนะฮะแล้วมากองในศาลาตรงนี้นะฮะ ตรงนั้นแล้วก็ฝัดแบบแม่ฝัดนะฮะแล้วก็เก็บตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเคสนี้นะฮะน้าชัยจะพาไปดูนะฮะว่า ต้นพริกเหลืองอินโดดกอย่างไรนะฮะ ใน1ไร่เก็บผลผลิตได้ งวดแรก100โล130โลนะฮะงวด2 200โลงวดที่3นี้นะฮะผลผลิตก็กองตามที่เห็นนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณ300ขึ้นถึง500โลประมาณนั้นเลยทีเดียวตอนนี้เก็บได้แค่ครึ่งแปลง นะฮะได้งานกว่าๆก็จะได้200กว่าโลแล้วนะฮะน้าชัยคิดว่าเก็บทั้งหมด3งานนั้นนะฮะ เกือบไร่นี้นะฮะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ500โลงวดนี้นะฮะงวดที่3นะฮะ วันนี้นะฮะตามธรรมดาและปกติของน้าชัยอยู่แล้วนะฮะไปที่ไหนก็สร้าง รอยยิ้มนะฮะและเสียงหัวเราะเป็นแรงใจนะฮะให้กับทุกท่านกับเกษตรกรผู้ที่ เป็นสันหลังของชาตินะฮะเป็น ก็เรียกว่าผู้ผลิตนะฮะ ในสิ่งที่ทานได้กินได้ให้กับชาวโลกนะฮะพูดถึงใช้คำว่าชาวโลกได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทุกผลผลิตนะฮะก็มาจาก ชาวสวนชาวไร่ที่ผู้มีพระคุณทั้งสิ้นนะฮะที่ให้ ทุกคนได้ทานทั้งโลกเลยนะฮะ วันนี้ขอมอบเสียงเพลงนะฮะ ให้กับทุกท่านเป็นแรงใจนะฮะสนใจเข้าร่วมโครงการก็ 0650878035 0650873719 เบอร์ไลน์นะฮะ ก็ทักแชททักไลน์มานะฮะแล้วก็ สั่งเม็ดไปเพาะลงทุนปลูก 1,200 บาทนะฮะ มี 4,000 เม็ดนะฮะเพาะเองก็ได้ลดต้นทุนนะฮะปุ๋ยยาไม่ห้ามอยู่ในโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดของน้าชัยนะแล้วแต่หัวหน่วยเขาจะจัดสรรให้ นะฮะแล้วก็จะเป็น ต้นกล้าก็ต้นละบาท50นะฮะนั่นคือเอาไปปลูกและ ไวหน่อย นะฮะ เดี๋ยวเราจะวนไปทางโน้นนะฮะว่าจะไปดูต้นพริกเหลืองอินโดนะฮะนี่ก็ดูเคสที่2เป็นการคัดกรอง packing ใส่ถุง15 โลนะฮะ เมื่อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ่อหน้าชักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอยให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัด พระใจ ทอดบ่เศร้า อ่านยานสัญญาเก่า นัดเจ้ามาคำคิงใจ ยานหากเปลี่ยนไป หากลายยามอายุห่าง ยันมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เราร้างไกล อยากมาเห็นหน้า เธอหาก็บ่จับใจ ให้น้องเฝ้าคอเจ้านายแล้วอายสิเฝ้ามารอ คนต่อจว พอกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุงความหาความว่างที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอ ขอเดือนละครั้งได้บ่ ให้ขอเวลาพบกัน เมื่อแลงว่างบ่ ให้ขอพอหน้าชักหน่อย เดี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอ มาดูฮะ นี่ไงฮะพริกเหลืองอินโด ในเนื้อที่3งานไม่ถึงไร่ด้วยซ้ำไปนะฮะ เก็บผลผลิตนะฮะในงวดแรกก็คือได้อยู่ที่ นะฮะอยู่ที่130โล มาวันนี้งวด2ก็200โลงวดนี้นะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ500โลแน่นอน คนต่อจว พอกันอยู่ในเมืองกรุงอยากให้ช่วยกันพยุง ความหาความว่างที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจ คงไม่ดีพอ ขอเดือนละครั้งได้บ่ ให้ขอเวลาพบกัน เมื่อแลงว่างบ่ ให้ขอพอหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนา อ้ายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอ ดูฮะดกมากๆเลยนะฮะ หลุมละ1ต้นหรือ2ต้นนะช่วงหลุมก็ประมาณ60หรือ80เซนก็ได้นะฮะ ช่วงแถวนะฮะเมตร30ต่อแปลงนี้นะฮะแต่ให้ได้เมตร 50จะดีนะฮะร่อง เดี๋ยวมันจะแน่นอย่างนี้นะฮะระวังให้ดีนะฮะ
เมื่อความรักมันพังลง
เห็นไหมฮะ
เราเหมือนคนไม่เป็น
สูงมากเลยฮะดูน้องหนึ่งเขาเก็บนะฮะสูง
เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้
น้องหนึ่งสูงประมาณเท่าไหร่ฮะ
หา ย
เท่าไหร่ฮะ
แบ่งชีวิตให้เขาแล้ว
155นะฮะ 155ดูความสูงฮะน้องหนึ่งลองยกชูมือหน่อยฮะ
เขาก็พากันจากไป
ป๊าบนะฮะพริกก็ขึ้นเกือบทั่วหัวเหมือนกันนะฮะ
ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย
เห็นไหมฮะ ดกมากๆนะฮะดูฮะ ดกไม่ดกก็ดูเอานะฮะ เปิดเลยนะฮะ เปิดเลยนะฮะ ท่วมหัวเลยนะฮะ ตรงไหนยังไม่เก็บมั้งเนาะ โอ้โหน้าชายสูงนะฮะ160นะฮะ ใช่ไหมน้องหนึ่งนะชูมืออ๊บอ๊บอ๊บโอ้โหสูงฮะ สูงมาก แน่นเลยฮะเข้าไปไม่ได้เลยนะฮะ130เข้าไม่ได้ฮะ โอ้โห ดกจริงๆนะฮะ บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง วันไหนบ่เห็นหน้านา ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้นโทรมาหาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บ่ค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็มิดสิลี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหายหรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้มาดักฟัง พี่เก่งใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้มีชีวิตแรงใจ อยากคุยนานนาน ตอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้เมื่อหน้า เลิกงานที่โทรหาไม่ บ่มีอิหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจน้าชัยคิดฮอดสวัสดีค่ะ คุณแม่ขาโอ้โหฝนตกนะฮะหลบก่อนคุณแม่ขา โอ้ฝนตกนะฮะ โอ้โหฝนตกนะฮะ พริกรับรองได้นะฮะ จะงามดกแน่นอนฮะ อยากจะคุยนานๆนะแต่อยู่ไม่ได้แล้วนะฝนมานะฮะดูตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ ดกจริงๆนะ คุยนานๆนอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้เมื่อหน้า งานที่โทรหาไม่ บ่มีอิหยัง ขอฟังเสียง